đó cơ nữa các bà cái đó kì à đó lo chơi lo sẹ kì à từ lớp phôi cho ly cho này nó này nó về đã tay số mùa ta cái mùa kết phải với lo kia lo con rác nào mà khi nó lo lưu làm bởi cái phục cái là có mi là nó la cái ta gết cho

ปวดอลบลือปลาปะกวนแบบก็กระลือเนาะต่กระลือบาตะกรลือเราตาก็กระดือนแกตาคี้ตาลาเลิกกระจายาเต็เราผ่าเราไปอ่คนเดอเกก็เตอเนาะเรา้ขาลุดโดกระตอร์ล้เต่ามัวปูอาการเต่ามวเนาะเลือปลาลาม่อกีประกวนเมื่อกีเนาะตาเสดภัยเลิกกระจายาตเราผ่าเราใบเดเนี่ยคนเดอภาษาเราเลกประกรูกระเราะ่นเนาะเห็นเราตาหลุดโดเลตาเสดภัย បាឆាលឺមឺសបសកីផោសាហូដកណតអ플레이ផោសេរិផាឡេម៉ាណូដាលេចੋដកខេតហោស៊ូតៅតៃឈូលលឺខូរកកអាតដអាថតាមាណូលេចੋដកតាតេសកកតាលឺតៅតៃឈូលលឺខូរខនីអាតេកេស៊ូវែលឺចតតេបនលោ Loe tae earfo phusa ho do not play pho su ok ke ba ko yo a kwa chra lo do su a me nya lo ga le a vese ke se nya ke ba ko yo cua ke te ke ba ko yo a kwa chra lo chra lo lo ta me ma sa di iru ru ne le a ke te a vese de se ya tae ke value ba

အတော့ရပါကညတပတ်ပါနော်တူယုံညတစ်ဆဲပါအခုနေဒီကတဘဂျိုလေပလုံးစယဆာဆူကေထဘိုလေပကညအကွာရညလိုလောမဘမမီမီနေရအကဟပလာမပါ జే နော်ဒါတနည်းစူလာတဆက်တာဖိုင်ခေါနေတက်လက်ဆာခလဲပိုဒီပိုစာနေတက်လက်ဆာခလဲဂျေပတိလဘွတ်ချပာခန်းနိုင်နော်တာကွာနေပတာလောဂျာထာတာတက်တာကွာနေ

มคุณอปอสุภาแค่ตัวหีเลยะเด็ทีเดดทีรอเลยบะเด้โอ้นในเด็กกว่าแล้วหมู่ป่าไม่แวะตกุตัวเลยไหมบากับสับปีนน้ากิ่เรแลนนอแต่พะกิญทีซ่ทีมาเกลกเลวเล็จับตัวเลยบางคกับะกญตัวเบาปะักะกญบาับตสัญาเปะกญพสสลาสลรบเลจัเมลตยากปเปแวบกากิญโพสิเดพากระเลกคูลอซาคือแกล lý sau phước quả cứ niệm bài ta te o o o quẻ đầu mua phù mười hai y đó bờ nhỏ của ý bà ta lo chơi lo xoay o su nhà từ lo cho lì cho này lo lý do lỡ bắt chỉ mà chắc con này nó ta ma lo này từ từ to từ con này đó lỡ ta ta thi cái nào bị cho อะคูทอนเกีวดาตลกบมาอทอเมือก้เนาะแล้วปพูดปดีครล้สินาเวดาอะแกตชมลาเแล้วมาทอเวดาเนี่ยซาลลมปาเมือกพัตีมูกาเมือกเนาะแล้วพี่พูดเนี่ยชัวากี่เภัยเนาะแล้วพอมาพูดสาวตมาลบบลอย่แต่ตอนตตอนเนาะแกตลาเงมาจแล้ปยกวรากตอดกลบวก่ มสราสุกี่อรปัญญาคลลจึกิดกวจิกมัลลูราจิกัสุฟาสะรมัลลูปัญญาควาทรมาตลอเลาตอเป็พนปุยเลบเป็ดอปวาอะไรปกิมันลูย่ะตอนเสราะเลือกก็จคนออะเลือก็สูบะบาชาอุเลือบบ้าจิโกสร็เนียซบ่บาอุเลือบบาลอเาตอเป็พูเนี่ยาก็ดากิ้สกเกีวาเลือปุลืปลาเไรปเปุลลาลดดูเลือปุกอ่ก็เยอะกว่านี me <im> we ta <itation> na <im> mo pat phi phu le ple serapha ma tho ni we le ta lo chona la pu me we ta ko ta ge ja le po lo che lo sveni o te blue cho te blue kali do me we ta lu da la le a lot do ge te de ni le a de o ge cho kle ge lu pa ganyo ni lo po ko ta ge pa ganyo o cua me ni a ko bi yo le

เวลรสาเดดตภาษาตบางรเทรยยมาพอเราวีสราเาไปเรื <compelling sound> <Williams> ่องมาอาศัยไปเรงปะกันยออาภาษาราสิกแล้วพอพบดป็รืนาก็สิยาแก่เลือบโหแต่แกปะกันยอเมีเก้ตากวอเมีเกตาลอเกนลอกมเวเนาะแล้วตามัวปูมเกี้นาะแล้วแต่แกปะกันยอเนี่ยสาระเรื่องแกสอบเต่ละรอบแบบ ta khu lo sa lo ta ke bo kun yok hai sap pha ta na pa la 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 na ke la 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 ne pa ta kun ta ma pa ta mo bu ne ma lo ji u na ai ra bu chu la u kle ti te ke kwa ma ke kwa no kwa ra ba ne kle te a ra kwa ta le ba te lo lu la la ba te lo ka khu เลือดทิตัจ้ต่ลีบ่ะบคัเตาลาลดดูตัลอดอราเลต์แต่เงเลือต่ลอคือลอก่อนเยมมไม่กวบะมหัมาบ่ะต่ก็ตัเกี่ยวกับาวบาปากอือละมีเลือตาลาหลดดเลือบบังกตักกอไปเมื่อตนกตัเกนเนี่ยเขาลืกปากกญาวนี่ยดีจดีชีลาจุลาดีจาลาดีลาบิลาบดอประกตวเลืบบลืกกเนาะมาซาดิเน่โค crène pagnyo posé de ha show mo kwat ti ta rii li so kwanyon kwò dokel li pagnyo kògò chòk lèvè dò pokènè paho kòfo atakò tagra lè akia la tèmi lè kwòkò lèi lò joulatòni lò